สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษผ่านไม่ได้เลยครับ วันนี้จะมีการคุยนะครับในหัวข้อนะครับทองนะครับจะเข้าสู่ในสภาวะพักตัวเนี่ยนะครับมันจะต้องอยู่ในระดับที่เท่าไหร่
การลงทุน ความเชื่อ โชคลาภคู่กันจะเกิดอะไรขึ้น ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกแบบโดย อาจารย์นิติกิจ ผ่านพิธีบวงสรวง เทพพระคลังมหาสมบัติ ผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สิน เงินทองให้พอกพูน เริ่มต้น สามพัน บาท สั่งซื้อลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ตอนนี้เราจะเห็นว่า Gold Spot นะครับใน Time Frame ราย หนึ่ง วันเนี่ยนะครับยังมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ไปทำจุด all time high ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับหลังจากนั้นก็มีการเทขายทำกำไรออกมาครับหลังจากที่เข้าสู่ภาวะเขตซื้อมากนะครับหรือ overbought นะครับผมนะฮะใน อาร์ เอส ไอ นะครับก็นะฮะชนเพดานเลยนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มย่อลงมาบ้างแล้วนะครับคำถามคือนะครับเขานะครับตอนนี้นะครับอาจจะปรับตัวอยู่ในขาลงเนี่ยหรือในโซนพักตัวเนี่ยนะครับ spot ต้องจะต้องอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับตรงไหนนะครับควรเข้าซื้อนะครับผม เอ่อ new high นะครับมีโอกาสเห็นไหมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนะครับสั้นๆเลยนะครับผมวันนี้คุยเรื่องเทคนิคนะไม่มีในส่วนของ fundamental นะครับผมนะฮะภาพรวมแล้วนะครับ time frame รายหนึ่งวันถือว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมจะสังเกตเห็นว่ากราฟแท่งเทียนครับเคลื่อนไหวอยู่เส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเลยนะครับผมแล้วก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับในอิชิโมกุข่าวและถูก confirm ด้วยเส้นชิโคสแปนก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอยู่ตอนนี้สะท้อนฝั่ง buy ยังคงได้เปรียบตลาดอยู่นะครับผมนะฮะโดยการที่ราคาทองเนี่ยนะครับปิดบวกต่อเนื่องกันเป็นวันที่เก้านะครับต่อเนื่องกันเลยเนี่ยนะครับก็คำถามคือว่านะครับแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะเริ่มพักตัวเมื่อไหร่ล่ะจะเข้าสู่ภาวะที่จะเริ่มเก็บของแล้วเก็บของโซนไหนดีนะครับทีนี้นะครับหากเรามาดูในส่วนของระยะสั้นนะครับผมนะฮะก็เราอาจจะต้องปรับ time frame เป็นรายสี่ชั่วโมงแต่ตอนนี้ให้ดูระยะยาวระยะภาพใหญ่ไปก่อนเนาะถ้าดูจากภาพใหญ่นะครับทองก็นะครับเคลื่อนไหวเป็น wave อยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่นะครับผมเราจะเห็นว่านะครับมีการสร้าง wave นี้นะครับผม wave นี้ลงมาปุ๊บปุ๊บเป็นซิกแซกฟันปลานะครับผมนะฮะโอเคนะภาพรวมเป็นแบบนี้นะอ่าสร้าง wave ใหม่เรื่อยๆนะครับนิดนึง นะหลังจากเบรกกลุ่มก้อนเมฆมาก็ปี๊ดยาวขึ้นไปแบบนี้นะครับฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับผมผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะมีการพักตัวลงมานะครับผมไม่มีอะไรที่ขึ้นเติบไปต่อเนื่องครับผมนะฮะน่าจะมีการพักตัวไม่วันใดวันหนึ่งนะครับทีนี้นะครับผมภาพรวมแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่า ภาพรวมนะครับ time frame รายหนึ่งวันขาขึ้นนะพอมาปรับเป็น time frame รายสี่ชั่วโมงจริงๆนะครับผมนะฮะจะสังเกตเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับ มันเริ่มนะครับจะเริ่มย่อตัวแล้วล่ะนะครับตอนนี้นะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับเริ่มแตะเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบละนะครับโอเคแหละถ้าเส้นตรงนี้รับอยู่นะครับผมนะผมมองว่านะครับ Gold Spot เนี่ยนะครับอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปทำ all time high รอบใหม่ได้นะครับผมอาจจะทะลุ สองพันสองร้อย เหรียญได้เลยนะครับในระยะเวลาใกล้ถ้ากลุ่มก้อนเมฆนี้รับอยู่นะกลุ่มก้อนเมฆเรียกว่ากลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวรับตราบใดที่ยังไม่หลุดครับนะฮะการย่อซื้อเนี่ยยังย่อซื้อได้อยู่นะครับโดยมีเป้าหมายถัดไปเนี่ยสองหนึ่งแปดศูนย์ สองพันสองร้อย หรือ New High นะครับ ทีนี้คำถามนะครับก็ จะอยู่ที่นะครับสองหนึ่งห้าศูนย์นะครับก็ ถือว่าเป็นจุดแนวรับนะครับสำคัญนะครับแล้วก็อยู่บริเวณกลุ่มก้อนเมฆนี้นะครับถ้าหลุดจากตรงนี้ปุ๊บนะครับทองนะครับน่าจะสู่ไซเคิลขาลงเลยนะครับผมนะตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยแนวรับที่มันไม่ควรหลุดเนี่ยสองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมนะฮะ โอเคนะนะครับเพราะว่าอะไรนะครับผมสองหนึ่งห้าศูนย์เท่ากับว่าเขาหลุดเส้นนะครับ moving average ห้าสิบนะครับลงมานะครับแล้วถ้าเกิดหลุดสามสิบลงไปนี่ขาลงมาเลยนะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับโซนเข้าซื้อจริงๆผมยังแนะนำเป็นบริเวณสองหนึ่งห้าศูนย์นะครับโดยมีเป้าหมายนะครับสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงสองพันสองร้อยเหรียญหลุดสองหนึ่งห้าศูนย์ลงมานะครับไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าเริ่มหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวตรงนี้แล้วนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับฉะนั้น stage ถัดไปมันคือขาลงใน time frame รายสี่ชั่วโมงและน่าจะมีแนวโน้มนะครับไปทำจุดนะฮะอ่า oversold นะครับบริเวณ อาร์ เอส ไอ นะครับรายสี่ชั่วโมงด้านล่างนี้นะครับผมนะฉะนั้นนะครับแนวรับนะครับก็ยังคงมองว่านะทองจะเข้าสู่ภาวะพักตัวก็ต่อเมื่อนะครับผมนะหลุด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับผมส่วนทองจะเห็น New High ได้ก็ต่อเมื่อ นะครับเขาเบรกสองหนึ่งแปดศูนย์นะครับนี่ก็เป็นนะมุมมองนะครับในช่วงของภาพรวมนะครับหลังจากที่ราคาทองเนี่ยไปทำ all time high ที่ สองหนึ่งเก้าห้า นะครับผม โอเคน้องฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะฮะในส่วนของราคาทองไทยนะครับก็ยังคงถือว่าขึ้นได้เรื่อยๆนะครับผมยังอยู่ในโมเมนตัมที่เงินบาทยังอ่อนค่าอยู่นะครับโอเค สามหกเจ็ดร้อย ตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับถ้าหากเห็นกราฟตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยนะครับขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนผมมองว่าน่าจะขึ้นเกือบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนับตั้งแต่ต้นปีหรือเกือบ สามพัน กว่าบาทนั่นเองนะครับถือว่าทองไทยนะครับ performance ยังดีอยู่นะครับแล้วน่าจะ มีโอกาสเติบโตได้เรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้แค่ครึ่งแค่ช่วงต้นปีอยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมสำคัญนะครับสำหรับทองวันนี้นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับผมในส่วนของหัวข้อที่จะคุยกันว่านะทองจะเข้าสู่ stage พักตัวที่ระดับเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับ แค่นี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริส สแกนเลยครับ